สวัสดีจ้า ถ่ายบรรยากาศเช้าๆในหมู่บ้านให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เงียบ เงียบหมดเลย ไม่มีใครตื่นเลย วันนี้เขาหยุดกันค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นู่นเลย เงียบ หมู่บ้านจะเงียบอย่างนี้แหละค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ แต่วันนี้แดดเยอะมากเลย แดดอย่างแรงเลยอ่ะ นั่นนะ ไหนอ่ะ มาหรือยัง ไหนเดินไปนู่น แดด แดดมากเลย แดด แดดเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ เงียบไหมคะ บ้านนี้ก็ยังไม่ตื่น หลานน้อย ให้ปู่พาไปโรงเรียน <laughs> โน่นนะคะ ปากซอย เขาจะตอนเช้าก่อนปู่ทำงาน เขาก็จะให้ปู่พาเข้าไปโรงเรียน โรงเรียนรอบหมู่บ้าน นู่นมาแล้วค่ะ นู่น มาแล้ว ไปโรงเรียนมาแล้ว เลิกเรียนแล้วเหรอ โอ้
ไปไกลๆ เพื่อนเยอะแยะเลย ไป
ไปไกลเลยเหรอวันนี้
ไกลดิ
ลงมา
ไกลดิ ไปโรงเรียนเนาะ สวัสดี
โอ้ สวัสดีค่ะคุณปู่ก่อน
บ๊ายบาย
เอ้ย ทำสวยๆดิ
สวยจ้า
นี่เลยค่ะ <laughs> โอ้โห มาดูต้นไม้กับยาย่า มา เนี่ย มาดูต้นไม้กันนี่ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูอะไร อันนี้ข้างบ้านนี้ดอกอะไรนะ ที่ใบใหญ่ๆอะ ดอกอะไร เขาเรียกดอกอะไรอะ ดอกอะไรนะ อันนี้ดอกอะไรนะ นี่มาดูนี่ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนี่ ไปดูทางนู้นสิ ปู่ไปทำงานแล้ว นี่เพิ่งเจอค่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ เดี๋ยวจะโชว์ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นเปล่า เขาออกดอกสามดอกเลย เห็นปะ เช็คใกล้ๆดิ เห็นปะ เนี่ย เดี๋ยว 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 ย่าขึ้นถ่ายให้ดูชัดๆดีกว่า เห็นปะเนี่ย อึ๊บ
อยู่ข้างล่างนะ
ไหนนี่สามดอกเลยค่ะ เขาสวยมากเลย ไม่ต้องขึ้นตามหญ้าค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยออกสามดอกเลยเนี่ย เห็นป่ะคะ ยังสวยเลย อายาลงละ นี่ใครอยากได้ก็มาเอานะคะ เยอะมากเลยเนี่ย ต้นเล็กต้นน้อยเขาออกเต็มเลยกระถางเนี้ย อู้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 อย่าดึงหญ้าเลยอารมณ์ นี่ค่ะเนี่ย เขาออกเต็มเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเลย ใครต้องการก็มาเอานะคะ ตอนนั้นต้นนี้เขาออก กระถางนี้ ตอนนั้นกระถางนี้ค่ะ เขาก็ออกดอกเหมือนกัน อันนั้นกระถางใหญ่กระถางอันนั้นกระถางแบบ เอากระถางแรกเลยค่ะอันนั้นนะ เพิ่งออกดอกนี่แหละ แต่อันนี้เขาออกไปละ เขาออกอีกก็เปล่าดูสิ นี่ค่ะ เมื่อวานวันก่อนนะฝนตก เนี่ย ฝนตกไม่ถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ นี่ต้นนี้เห็นไหมฝนตกแล้วดอก มะม่วงเขาเริ่มออกแล้วค่ะ ดอกมะม่วงเริ่มออกสวยละ น้องปีใหม่ อยู่ไหน นี่ค่ะเริ่มนี้เริ่มเขาออกสวยแล้ว นี่ ใครต้องการก็เข้ามาเอาเลยนะคะ มาเอาได้จ้ะเยอะแยะเลย ปีใหม่ น้องปีใหม่ ไปดูกล้วยกันปะ กล้วยหนูสุกหรือยังไปดูกันแล้ว มะนาวก็งามละ นี่กำลังแตกยอด กำลังแตกยอดแล้วค่ะ ไปดูกล้วยกันลูกใส่รองเท้าดีๆนะคะ นี่ก็สวยเนี่ย ฝนตกใส่ก็เริ่มสวยกันหมดละ ไปเดินนำไปเลย น้องปีใหม่ตามน้องปีใหม่ไปดูกล้วย กล้วยจะสุกหรือยังเนาะ ไหนกล้วยจะสุกหรือยัง นี่กล้วยเรา ไหนดูดิ ลูกโตหรือเปล่านี่ดูดินี่ ดูกล้วยกล้วยกล้วยแต่ก่อนลูกใหญ่มากเลยนะนี่ มันกลายพันธุ์แล้วเอามาใหม่ๆมันกลายพันธุ์
แล้วมันไม่อยู่นะ
ไหน นี่นี่เนี่ยตัวนี้ก็อีกอัน นี่อีกเครือนึงเนี่ย อันนี้ก็เริ่มละ มีนกมาทำรัง เอ้ยฝั่งไหน ฝั่งนู้นใช่ปะเห็นปะ อย่ามองไม่ค่อยเห็นเลย นู่น สามอัน เอ้ยเขาเรียกสามอะไร เขาเรียกสามเครือ ต้นอันนี้โอ้แบบฝนตกใส่ยิ่งออก สวยเลย ออกเยอะเลยไม่ใช่สวย ไม่มีใครมาเก็บไปกินเลย อย่าเล่นค่ะ อันนั้นน่ะปะ เนี่ย อันนี้คนสวย คนสวยไปไหนมาคะ ไปไหนมาคะ
ไปโรงเรียนมา
ไปโรงเรียนนะ
ใช่
ไปโรงเรียนมากับปู่เหรอ
ไปไกลๆเลย
ไปไกลๆเลยไป เดินไปหน้าบ้านกันดีกว่าร้อน ตามคนสวยไปนะคะ นู่น พามาดูตอนบรรยากาศตอนเช้าๆ สวนหน้าบ้านหลังบ้านค่ะ เออ อยู่นี่แหละค่ะ อยู่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวสัมภาษณ์คนสวยดีกว่า ไปอยู่ตรงนั้นดีกว่า ไปคนสวยไป สัมภาษณ์คนสวยเราดีกว่า ใช่ อ๋อ หนูไปไหนมานะ
ไปโรงเรียนมา
ไปโรงเรียนมา โอ้ ไปโรงเรียนมา มีเพื่อนเยอะไหมโรงเรียนนะ ฮะ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่านี่ มาอยู่กับต้นงวงช้างดีกว่า เออ เดี๋ยวสัมภาษณ์คนสวยกันดีกว่า มีเพื่อนเยอะไหมคะ ไปโรงเรียน
มีค่ะ
มีเพื่อนเยอะเลยเหรอคะ อุ๊ย วันนี้ใส่ชุดอะไรเนาะ วันนี้ใส่ชุดอะไรคะ
ใส่ชุด
เถิบไปอีก มันจะได้เห็นชัดๆว่าใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดขี้เมา
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กี้เมา อะไรนะ
กิ๊บ
สตีฟ สตีฟ ใส่สตีฟ เอาไปไหน เอาจะสัมภาษณ์ มานี่ มาอยู่นี่ค่ะ มาอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จค่อยไปตรงนั้น ค่อยไปดูบัวกันเนาะ มา ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ เออ อย่างนั้นแหละ โอ้ย สวย สวย ต้นไม้ก็สวย คนก็สวย ใช่ปะ สวยปะ
นี่ใครอ่ะ
ไหน
นี่ใครอ่ะ
ไหน ก็ยาย่าไง
ใครอ่ะ นี่อะไร
อันนั้นก็น้องปีใหม่
นี่อะไรอ่ะ
ต้นวินสัน ต้นงวงช้าง กำลังสวยเลย
นี่อะไรอ่ะ
เหมือนกันแหละ ไหนเล่าให้ฟังดิ เล่าให้ฟังหน่อยดิ ไปโรงเรียนน่ะ ไปโรงเรียนน่ะ เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว
มีเพื่อน
มีเพื่อน ว่าวันนี้ทำผมทรงอะไรเนี่ย ไหนหันมาดีๆดิ เดินไปเดินมาย่าเวียนหัว โอ้ ผมสวยว่าวันนี้ อุ้ย บัวเราออกดอกแล้ว ไปดูบัวเราไป ไป ไปดูบัวเราดีกว่า ดูบัวเรา นี่บัวเราออกดอกแล้ว หนูไปยืนตรงบัวดิ จะได้แต่ เนี่ยสวยอ่ะ บัวโอ๊ยมันย้อนแสง จะต้องมาทางนี้ เออบัวสวย นะบัวดูดูดูบัวใกล้ๆดิ โอ้ นี่อย่างสวยเลยเอาปลาหายไปไหนหมดอะ ฮะ เห็นปลาปะดูดิ เห็นไหม ปลาหายนั่นไงนั่นไง ไหนเห็นปะ
เฮ้ย
ไหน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 เห็นปะเห็นปลาปะ
มันไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
บัวนี้บัว
บัวอย่างสวยเลย
โอ้ปลาหาปลาไหนอ่ะ
หายไปไหนอะ ปู่เอาเหยื่อให้ปลาเปล่าวันนี้นะปู่เอาเหยื่อให้ปลายังเนี่ย
ไม่ให้เลย
ให้หรือยังคะ
แต่ไม่ให้
เอายังไม่ให้หนูรู้ได้ไงเด้ หนูรู้ได้ไงอย่าทำเก้าอี้อ่ะคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่าเนาะ แค่นี้ดีกว่าเอามาลาก่อนมาลาเนี่ยมาลาคลิปก่อนเลยนะ มาลาคลิปก่อนนะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ลาคลิปอ่ะ ลาคลิปให้ยายดิ คลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ กดไลค์
กดใจกดกระดิ่งให้น้องไม่แต่ได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ บ๊ายบาย